สวัสดีค่ะ วันนี้หากินแนวกินแซ่บจ้า เป็นอาหารที่พรชอบมาก อาหารอีสานเนาะ อันนี้เป็นลาบหมูค่ะ ชอบอะกินได้ทุกมื้อเลยของแบบเนี้ย มันเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเนาะ ได้รสสัมผัสที่มันคุ้นเคย คุ้นชิน ไม่รู้คนอื่นยังไง แต่สำหรับพรอาหารประเภทเนี้ย อาหารทางของอีสานไม่ว่าลาบส้มตำน้ำตกอะไรพวกเนี้ย หรือซุปหน่อไม้อะกินได้ทุกมื้อกินได้ทุกวัน กินได้ตลอด แม้นบางครั้งจะอิ่มแล้วก็ยังอยากจะกินนั่นแหละ ส่วนเมนูที่สองเป็นส้มตำค่ะตำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเผ็ดไม่มากไม่มายพอลิ้นวับวาบ <laughs> เผ็ดพอสมควรแหละ <laughs> เพราะพรใช้พริกขี้หนูสวนด้วยแล้วก็ใส่พริกแดงจินดาไปด้วยเพื่อเพิ่มสีสันความสวยงามเนาะความเค็มก็ใช้ทั้งน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาเอาแค่พอได้รสชาติตัวหลักๆก็คือเป็นปลาร้าค่ะ ถัดมาก็จะเป็นไก่ย่างค่ะ ไก่ย่าง คือพรว่ามันเข้ากันเนาะอาหารประเภทนี้ถ้าขาดไก่ย่างหรือปลาย่างเนี้ยปลาเผาอะเนาะคือมันต้องได้สักอย่างแหละ เอามาเจือสมกับส้มตำกับลาบอะจริงๆจะทำซุปหน่อไม้ด้วยแต่ว่าด้วยเวลาเนาะมันไม่ทันซุปหน่อไม้มันต้องหลายขั้นหลายตอน ยังไม่ได้ขุดหน่อไม้ <laughs> ไม่ได้ทำขอเป็นวันหลังแล้วกันเอ้ยไม่เขาไม่เรียกวันหลังที่วันหน้าโอกาสนะ โอกาสต่อไป นี่ก็จะเป็นผัก ทั้งผักของตัวเองแล้วก็ผักที่ซื้อมาอย่างผักกาดขาวนะ่ะซื้อ แต่เนี่ยเลี้ยงเองกรีนโอ๊กเนี่ยเลี้ยงเองซื้อเหมือนต้นอ่อนเข้ามาแล้วเรามาเลี้ยงในน้ำเนาะเลี้ยงแบบเขาเรียกอะไรไฮโดรโปนิกในแตงกวาลูกน้อยๆ <laughs> มันใส่ภาชนะมันเล็กเนาะพอใส่ในกระป๋องอะกระป๋องบ้างขวดน้ำบ้าง แล้วก็ผูกเชือกขึ้นไปให้มันไต่ด้วยความจำกัดของพื้นที่อะแต่อยากปลูกอะทำไงได้เนาะแล้วก็มีใบชะพลู ข้าววันนี้ทานข้าวเจ้า เพราะว่า ตอนแรกอาจจะหุงข้าวเหนียว ทีนี้ข้าวเจ้ามันเหลืออยู่อ่ะ ก็เสียดายอีก ไอ้ตัวเล็ก ทำให้ตัวเล็กเมื่อเช้าก็ทานไม่หมด ก็จำเป็น ข้าวเหนียวไว้มื้ออื่นแล้วกันเนาะ ทำไงได้อะ ไม่งั้นเสียของอะ เพราะมื้อเย็นไม่มีใครทานแล้ว มาเด้อค่ะ หาแนวกินแซ่บกันเด้อ มานะคะ มานะคะ มาทานด้วยกัน รับรองแซ่บจัดจ้านถึงใจแน่นอน พรทำเองเชื่อเหอะ เชื่อขนมเจ๊กกินได้เลย อาหารที่พรทำเองพรรับประกันสะอาด ปลอดภัยไร้กังวล อร่อยด้วย ไม่ใช่สะอาดอย่างเดียว มีสารอาหารครบถ้วนครบครันทุกอย่าง พรจะคำนวณและออกมาเป็นแคลอรี่ว่าเรากินเท่านี้ อันนี้เท่านี้ ไม่อ้วน อร่อยด้วยเนาะ ไม่โม้แล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย กินข้าวดีกว่า มาค่ะทุกคน ถึงเวลาละ